ทำมา อะไรรู้กายรู้จิตนะ
รู้กายรู้จิตรู้ไหมล่ะ
กาย
มันสะอาดไหมที่มันไม่ลงน่ะมันต้องมีอะไรขัดข้อง
ก็
กาย วาจา ใจ กายวาจาใจสามอย่างนี้ กายก็เห็นพร้อมไม่ผิดปกติไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากประเพณีนิยม แล้วก็ไม่ได้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามกายนะ วาจานี่ไม่ได้ส่อเสียดยุยงส่งเสริมตนและบุคคลผู้อื่น ให้แตกเล่าสามัคคีไม่ได้พูดโกหกพกลม วาจา ใจนี่ไม่อิจฉาตาร้อน ตนและบุคคลผู้อื่น เนี่ย มันถูกไหมถามตัวเองถูกไหมมี ขัดตรงไหน
ไม่นะคะ
ถ้าไม่มีอะไรขัดข้องตรงสามประตูนี้ เราก็ให้ละสัญญา ให้ละสัญญาอารมณ์ อารมณ์เก่าแก่ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นอดีต ละ นิวรณ์ห้า รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ด้วยใจ ละให้ได้ ถ้าละไม่ได้จุดไหนคุณอยู่ตรงนั้นล่ะ แก้ไข
ถ้าเราไม่ได้เราก็อยู่จุดนั้นแล้วก็แก้ไขนะคะ
แก้ไข
เจ้าค่ะ
แก้ไขจุดนั้นแล้ว เรื่องสมมุติของโลกไม่มีที่จบสิ้น
เจ้าค่ะ
ไม่มีที่จบสิ้น มีแต่ธรรมะเท่านั้นที่จะจบสิ้นได้ ถ้า มันไม่จบสิ้นเราก็ละซะ ปฏิบัติรวมลงเป็นมรรคสามัคคีไม่มีอะไรขัดข้อง ดูใจมาดูจิตมาดูใจ ใจตัวเองสะอาดบริสุทธิ์ไหม จิตตัวเองสะอาดบริสุทธิ์ไหมจิตกับใจเนี่ยมันเกี่ยวโยงกัน ถ้าจิตรับทราบมาแล้วจิตเก็บมาแล้วใจรับรู้รู้แล้วยึดติดเป็นอารมณ์เกิดอุปทาน เป็นรูปเป็นนามเป็น สัญญาอารมณ์ขึ้นมาเลย ฉะนั้นตัดตรงนี้ให้หมด
เจ้าค่ะ
ตัดตรงนี้ให้หมดก่อนเข้าสมาธิ ตัดสัญญาอารมณ์นิวรณ์ห้าไม่ให้มีในจิต ดูจิตตัวเองผ่องใสอยู่ตลอดกาลเวลา นั่นละ นั่นละ เมื่อใจขาดธาตุดับจะเลยมา ไม่ได้มาเกิด เวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะทุกข์อันนี้ เพราะฉะนั้นท่านให้รู้จิตอย่างเดียวถ้าจิตสกปรก จิตไม่ผ่องใสจิตไม่เป็นหนึ่งพยายามสร้างจิตให้เป็นหนึ่ง เอาพุทโธให้ได้ถ้าว่าพุทโธพุทโธ มันท่องเที่ยวสัมภเวสีใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แน่ มันจะลงได้ยังไง พูดอยู่ปากพุทโธพุทโธแต่จิตมันไม่อยู่กับตัวมันไปล่อง
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ ใช่ค่ะเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ลอย
เจ้าค่ะ
สัมภเวสีอยู่มันเป็นเปรตทั้งเป็นแล้วนั่นน่ะ ต้องให้รู้ตรงนี้เอาตรงนี้ให้ได้ซะก่อนละตรงนี้ให้ได้ซะก่อนหมดตรงนี้ก็หมด มันมีจิตตัวเดียวเท่านั้นถ้าจิตไม่คล้องร่างก็คือใจขาด
เจ้าค่ะ
นะรู้จิตให้มั่นคงกับจิต ทำดีทำชั่วเกิดจากจิตจิตสัมผัสมาแล้วใจรับทราบ
เจ้าค่ะ
ธาตุขันธ์ธาตุสี่ขันธ์ห้าเป็นผู้รับผิดชอบ ถ้าไม่รู้ พยามารเสนามารขันธมารเฮ้ย ภาวนายังไงก็ไม่ลงดอก ให้รู้ พยามารคือ รูปเสียงที่ถูกจริตนิสัย รูปเสียง รูปนี่ละ รักกันชอบกันนี่
บ่ได้ผม
ฮะ
มันไฟบ่พอปุ๊บ
ไปบ่พ่อ
ผมมื้ออื่นจั่งสิเฮ็ดให้ผม
เดี๋ยวที่นี้รูป เสียงเสียงก็เสียงไพเราะพอพิงถูกจริตนิสัยเสียงเพลงเสียงหนังเสียงลิเกนครพูดกันไพเราะพอพิงนี่ละ เสียง ตัดออก ไม่ให้มี สำละออกให้เกลี้ยง อย่าให้มีเป็นเหยื่อใย แล้วรูปเสียงกลิ่น ที่ถูกจริตนิสัย ก็ตัดออกรสที่สัมผัสมา อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลยอยู่ได้กินได้สัมผัสมาตั
เจ้าค่ะ
ดออกมาเห็นมีในจิต ดูที่จิตสะอาดบริสุทธิ์จิตเป็นหนึ่งแล้ว กายวาจาใจรวมลงเป็นสมาธิ รวมลงเป็นสมาธิหนาแน่น แต่จะทำได้น้อยได้มากก็เป็นพื้นฐาน เรียกว่าสมถกรรมฐาน ฐานที่ตั้ง ถ้าฐานที่ตั้งดีแล้วใส่ได้ แต่เพราะฆราวาสนะ
เจ้าค่ะ
ใส่ได้ ถ้าฐานที่ตั้งไม่ดีงอนแงนนี่ถูกลมที่ไหนถูกจริตนิสัยก็ไปตามอารมณ์ ใส่ไม่ได้ ยังเร่ร่อนยังเป็นเปรตสัมภเวสีอยู่
ของหนูยังเป็นสัมภเวสีอยู่ไหมคะหลวงปู่
ใจ ฮะ
ของหนูยังเป็นสัมภเวสีอยู่ไหม
ก็เป็นที่ท่าท่องเที่ยวอยู่พุทโธแต่ปาก
เจ้าค่ะ
มันไม่รวมลงเป็นสมาธิมันไม่รวมลงเป็นอันเดียวกันมรรคสามัคคีไม่มี
เจ้าค่ะ
ปากดีใจดำเนี่ย หลอกตัวเอง หลอกลวงตัวเองว่าตัวเองปฏิบัติธรรมแต่ไม่อยู่กับธรรม
เจ้าค่ะ
ยังวิ่งตามความอยากอยู่
รอ เจ้าค่ะ
นั่นละมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นให้ตัดซะก่อน เรียบร้อยตรวจดูเรียบร้อยแล้วก็ บริกรรมพุทโธ ไม่เห็นมีอะไร ให้ระมัดระวังอารมณ์จะแทรกออกมา พอแทรกเข้ามานี่ ปุ๊บ ลืมก็ลืม จะเอาอันนี้ก็ลืมมัน จะเอาอันนี้ก็ลืมจะพูดอันนั้นก็หลงลืม ถ้าอารมณ์แทรกเข้ามาแล้ว
เจ้าค่ะ
นั่นแหละ ขาดปัญญา ขาดสติขาดปัญญา
เจ้าค่ะ
มันสติกับปัญญานี่ทิ้งกันไม่ได้เลย สตินี่ตามเป็นพี่เลี้ยงปัญญานี่ค่อยแก้ไขอยู่ตลอดกาลเวลา
เจ้าค่ะ
นะ แค่นั้นละเอวัง รู้กายเห็นกาย รู้วาจาเห็นวาจา รู้จริงเห็นจริงคือหลุดพ้น ไม่ใช่หลอกไม่ใช่เอาลิงมาด้วยนะ ไม่ใช่เอากามาด้วยนี่ปฏิบัติเนี่ยที่พูดไปนี่ทั้งลิงทั้งกาปากดีใจดำปากเป็นธรรมหัวใจเป็นยักษ์ มือถือสากปากถือศีลพุทโธอย่างเดียวแต่พุทโธรอบโลกธาตุ ธัมโมรอบโลกธาตุจะเอาจริงไม่มีเล่ร่อนเป็นสัมภเวสี เมื่อเป็นอย่างนี้ยังใช่ไม่ได้ นักปฏิบัติ เอวัง
สาธุเจ้า